สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านสวนแสนดีโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เรามากับไม้ด่างนะครับ ซึ่ง ทุกคนก็คงจะ รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้ด่างเป็นไม้ที่ได้รับการนิยมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างอะไรก็ตามทั้งบอนนะครับ ทั้ง ยางอินเดียทั้ง อีกหลายตัวมากเลยนะครับ กล้วยด่างเนี่ยก็เป็นไม้ที่มีราคากันมากนะครับ เริ่มต้นกันที่ลูกค้าหลายท่านเลยนะครับ ถามกันมา เยอะเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม้ด่างได้รับการนิยมนะครับ ลูกค้าถามว่าไอ้ตัวสูตร1สูตร2เนี่ย ถ้าเราพ่นไม้ด่างนะครับพ่นหรือว่าลดนะครับ ไม้ด่าง มันจะทำให้ความด่างของ ใบไม้ของเขาเนี่ย มันจะลดลงไปไหมหมายความว่าไอ้ด่างๆเนี่ยมันจะเลือนไปไหมนะครับ สีเขียวจะไปกลบไหมนะครับ ก็วันนี้จะมาตอบให้ลูกค้านะครับว่า ไอ้ไม้ด่างเนี่ยจริงๆมันเป็นการ ด่างส่วนใหญ่ก็เป็นการผิดธรรมชาตินะครับ นอกจากการขาดสารอาหารหรือว่ามีการ ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันขาดแคลนธาตุอะไรต่างๆ แล้วแสดงออกมาเนี่ย แต่ทุกวันนี้ไม้ด่างที่เกิดขึ้นในบ้านเราทุกวันนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ด่างที่มีการผิดธรรมชาตินะครับ ถ้าจะขยายก็ต้องขยายเป็นด้วยน้ำมือมนุษย์นะครับ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนหรือว่าจะไปทำอะไรมันได้เลยนะครับ อย่างพวกบอน ต่างๆ พวกนี้นะครับ มันต้องขยายด้วยเง่า ด้วยกอต่างๆนะครับ แต่ตัวยางอินเดียตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ถามว่า ไอ้ตัว สูตร1กับสูตร2เนี่ยไปทำให้ไม้ด่าง สีจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ ตอบตรงนี้เลยนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะไปทำให้ สีของ ไม้ด่างเนี่ย เปลี่ยนไปได้นะครับ คือไม่สามารถ จะไปกลบให้เป็นสีเขียวทั้งหมดได้ เพราะว่า ตัวพันธุกรรมเขามาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันมีความผิดปกติมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราใช้พวกนี้ไปก็เพื่อเป็นการขยายเซลล์นะครับ ขยายเซลล์ให้มันโตให้แร่ธาตุเขาสมบูรณ์นะครับ เนี่ยนะครับ ให้มันโตให้มันมีการแตกหน่อแตกเง่ามาเยอะแค่นั้นเอง เป็นการบำรุงไม่ได้ทำให้มันเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ เหมือนไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเรา ใช้สูตร1กับสูตร2ลด ทางดินนะครับ หรือว่าพ่นทางใบก็ได้ แต่พ่นทางใบก็ต้องระวังหน่อยว่าอย่าให้มันแรงมากเกินไปนะครับ ยิ่งพวกบอนพวกนี้ถ้าพ่นก็คือ พ่นแบบว่า พ่นแบบฝอยละอองนะครับ อย่าพ่นแบบจี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้คือเราผสมน้ำลดทางดินดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนประโยชน์ของไอ้ตัวสูตร1กับสูตร2เนี่ยน้ำหมักปลาทะเลกับไคโตซานเนี่ยจริงๆแล้วเขามีประโยชน์ในการเพิ่มความเข้มของสีมากกว่าด้วยนะครับ อย่างลักษณะของไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะครับ น่าจะเป็น ผมก็ลืมชื่อไปทันทีทันใดเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ สีเขาเวลาเราใช้ตัวนี้ประจำสีเขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับแต่ว่า พวกตระกูลด่างตระกูลสีพวกนี้ต่างๆเนี่ยก็ เหมือนที่ทุกคนรู้คือเราต้องให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับอย่าแดดเกินไปอย่าร้อนมากเกินไปนะครับไอ้ตัวนี้ ตัวบอลกระดาษด่างเนี่ยปกติผมตั้งทิ้งไว้ตรงโน้นนะครับเมื่อก่อนมันมีต้นเฮลิโคเนียบังอยู่นะครับ มันได้ร่มแบบพลางๆนะครับแต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมขุด กอของเฮลิโคเนียไปปลูกที่อื่นนะครับก็ทำให้ช่วงนี้แดดแรงด้วยแล้วก็ ตัวแสงเนี่ยเข้าไปมากก็เลยทำให้ตัวเนี่ยครับใบเริ่มมีไหม้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เสียหายก็เสียหายไปนะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันคือเราต้องพรางแสงหรือว่าให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะครับ ไอ้พวกนี้นะครับอยู่ในร่มมากก็ไม่ดีนะครับอยู่ในร่มมากมันไม่ค่อยไปแล้วก็เชื้อรานะครับ เชื้อราเพลี้ยต่างๆเข้าง่ายด้วยถ้ามันเจอแดดบ้าง เจอร่มบ้างเจอแดดบ้างจะดีที่สุดนะครับแล้วก็พวกน้ำหมักพวกนี้ให้มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ให้มากเกินไปเป็นการขยายเซลล์มากเกินไปจะทำให้ ขอบใบตรงนี้ไหม้นะครับหรือว่าแตกนะครับแต่พวกนี้ไม่เป็นไรนะครับตระกูลยางอินเดียพวกนี้ใบมันหนามากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลอันเนี้ย ตระกูลตัวนี้ ต้องระวังนะครับใช่ตัวนี้ชื่ออะโกนิมานะครับเนี่ยตัวนี้ถ้าเราให้ประจำเนี่ย ใบเขาจะใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับลักษณะใบก็มีเสียหายบ้างนะครับพวกนี้ก็มาจากโรคบ้างอะไรบ้างนะครับเราก็ เลี้ยงแบบเป็นกึ่งบ้านๆเราไม่ได้ดูใช้ยาใช้อะไรนะครับก็ดูสีดูอะไรเอานะครับก็วันนี้จะสรุปว่าตัวการใช้สูตร1กับสูตร2เนี่ยไม่ได้ทำให้ ไม้ด่างของเราเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวได้นะครับหมายความว่าสีไม่ได้หายไปนะเราสามารถใช้ได้ปกตินะครับ สีเขาก็เหมือนเดิมใบก็ ขยายเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำให้ด่างมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ลดความด่างลงไปนะครับเป็นการทำให้มันเจริญเติบโตขึ้นมากกว่านะครับ ก็วันนี้เราสรุปได้ตามนี้นะครับก็เพื่อนๆท่านใด ชอบใจในคลิปก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ